สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกา วันนี้สบายๆนะคะในบ้านนะ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูดอกไม้นะคะของพี่อรวีค่ะ ว่าพี่อรวีปลูกอะไรบ้างนะคะ ทั้งหน้าบ้านแล้วก็ในบ้านนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปดูต้น Clematis นะคะ เป็นไม้เลื้อยสวยงามมากๆเลยนะคะ ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีไม้เลื้อยเลยนะคะ คุณผู้ชมก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปชมดอก Clematis หน้าบ้านนะคะ พี่หนิงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังแรงใจค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนนะคะ ทุก viewer ทุก subscriber นะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกาค่ะ ขอบพระคุณอย่างมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ตั้งใจทำคลิปวิดีโอนะคะ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ช่วงนี้ก็ดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้ของอรวีไปก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบปลูกดอกไม้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆดูดอกไม้ดูบรรยากาศนะคะ ว่าแต่ละวันนะคะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็มี ในบ้านนี้ก็จะเป็นพวกดอกไม้ประดับนะคะ ที่ปลูกไว้ตรง ขอบหน้าต่างนะคะ เอาไว้นั่งจิบกาแฟนะคะ มุมกาแฟมุมคุยโทรศัพท์กับทั้งบ้าน คุยโทรศัพท์กับลูกอะไรเงี้ยก็จะมานั่งมุมนี้นะคะ คุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ มีดอกไม้ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนดูใกล้ๆซูมดูใกล้ๆก็มีดอกไฮเดรนเจียเนาะก็มีพวกแคคตัสเนาะก็มียังไม่เยอะเพราะว่าเพิ่งจะเอามาปลูกนะคะ ก็กำลังหางานอดิเรกทำตอนนี้ก็กำลังฝึกในการ paint พวก ก้อนหินนะคะเพื่อนๆนะคะไปทำเป็นงานอดิเรกให้กับตัวเองนะคะว่าบริเวณห้องนี้มันมีที่ว่างนะคะ ก็กำลังบอกให้คุณพ่อบ้านว่าหาโต๊ะมาให้หน่อยนะจะเอาไว้สำหรับแบบอยากระบายสีอยากอะไรทำงานฝีมืออะไรอยู่ข้างบนบ้านคือ ห้องข้างล่างนะมันมีพื้นที่แต่ว่าพี่หนิงก็ไม่อยากจะไปอยู่ข้างล่างเพราะว่าอยู่คนเดียวมันก็กลัวๆเนาะมันเหงาเนาะอยู่คนเดียว ก็เลยคิดว่าจะเอาห้องนี้ได้เห็นวิวหน้าต่างด้วยอะไรด้วย แล้วก็ทำงานฝีมืองานอะไรตัวเองทำเป็นงานอดิเรกตัวเองนะคะ อย่างช่วงนี้มันก็มีอะไรให้ทำเยอะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าสปริงเนาะหน้าปลูกต้นไม้ปลูกอะไรก็ได้อะไรแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมก็ยังมีอะไรทำเยอะแยะเก็บสวนเก็บอะไรนะคะ ก็มี กิจกรรม activity เยอะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดช่วงหน้าหนาวมานี่ก็จะไม่มีอะไรทำพี่หนิงก็เลยคิดว่าจะทำห้องนี้นะทำเป็นห้องแบบวาดภาพระบายสีอะไรพวกนี้ค่ะ เอาไว้เป็นงานอดิเรกตัวเองนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆออกไปหน้าบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดอกไม้ที่หน้าบ้านกันต้น Clematis ค่ะ หรือราชินีไม้เลื้อยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ ออกมาข้างนอกอากาศดีจังเลยค่ะคุณผู้ชม อากาศลมเย็นสบายเลยค่ะ คุณผู้ชมได้ยินเสียงลมไหมคะ นี่ค่ะคือดอก Clematis ค่ะ ราชินีแห่งไม้เลื้อยนะคะ คุณผู้ชมเป็นไม้เถาขนาดเล็กค่ะ พี่อรีปลูกไว้ที่หน้าบ้านนะคะ คุณผู้ชมสวยงามมากๆค่ะ ออกดอกสวยจริงๆค่ะ ปลูกง่ายๆนะคะ เลี้ยงโตไวมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม สวยงามจริงๆค่ะ เมืองไทยเราก็มีนะคะ คุณผู้ชมนะคะ เมืองไทยเราก็จะมีปลูกเหมือนกันนะคะ ก็จะเรียกดอกนี้ว่าดอกคำปองน้อยนะคะ คุณผู้ชมลองไปหาชมดูนะคะ พี่หนิงก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้จะชื่นชอบ ดอกคำปองน้อยนะคะ หรือ Clematis นะคะ ราชินีแห่งไม้เลื้อยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ พี่หนิงชอบมากๆนะคะ วันไหนที่ได้ออกมาหน้าบ้านนะคะ แล้วก็จะมาเดินรอบเนี่ยค่ะ ดูเขานะคะ แล้วเขาก็ออกดอกบานนานเลยทีเดียวนะคะ ถึงซัมเมอร์เลยค่ะ คุณผู้ชม อากาศดีมากๆค่ะ มีเสียงลมด้วยค่ะเพื่อนๆ อากาศดีจริงๆค่ะวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เราดูดอก Clematis ไปด้วยกันค่ะ มีกระรอกน้อยด้วยค่ะ คุณผู้ชม มีกระรอกน้อยวิ่งตรงสนามด้วยนะคะ แล้วก็วิ่งขึ้นไปต้นสนด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ แต่พี่หนิงก็จะให้เพื่อนๆดูเฉพาะดอกต้น Clematis ไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาถ่ายทำกระรอกน้อยให้เพื่อนๆดูนะคะ คุณผู้ชมสวยไหมคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ คงจะ เป็นที่ชื่นชอบสำหรับท่านที่ชอบปลูกดอกไม้นะคะ พี่อรวีเองเป็นคนที่ชอบปลูกดอกไม้มากๆ แล้วมีดอกไม้หลายสายพันธุ์มากๆนะคะ อยู่รอบบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวไว้ดอกพีโอนีนะคะ หรือดอกโบตันบานนะคะ พี่อรวีก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเห็นนะคะ ถ่ายทำวิดีโอให้ดูเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็มีดอกกุหลาบด้วยนะคะ หลายสายพันธุ์ค่ะ มีหลายสีด้วยนะคะ ทั้งกุหลาบพุ่มกุหลาบดอกนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีพวกแคนดิโอลัสนะคะ มี ไอริสนะคะ เดลิลลี่นะคะ แล้วก็มี หลายหลายอย่างหลายชนิดเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชม พี่หนิงก็จะพยายามนะคะ เก็บภาพบันทึกภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม Oravee Channel แม่บ้านอเมริกาค่ะ ก็ชมความงามของ Clematis ไปด้วยกันค่ะ หลังจาก ดูสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวพี่หนิงก็จะพาเข้าไปดูดอกไม้ในบ้านนะคะ อากาศดีจังเลยค่ะ ได้ยินเสียงลมไหมคะเพื่อนๆ อากาศดีมากๆค่ะ เพื่อนบ้านก็ออกมาตัดต้นไม้นะคะ ทำความสะอาดตัดหญ้านะคะ สวยงาม Clematis พี่หนิงชอบมากนะ Clematis ค่ะ พี่หนิงชอบมากค่ะ ชอบจริงๆ สวยงามมากๆเลยนะคะ ปีหน้านะคะ พี่หนิงก็ว่าจะปลูกอีกนะคะ แต่ว่าจะปลูกไว้ที่ระเบียง จะซื้อกระถางใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาปลูกลงกระถาง แล้วก็หาหลักให้เขา เขาจะได้เลื้อยนะคะ พี่หนิงคิดแบบนั้นนะคะ ปีหน้าเดี๋ยวจะปลูกที่ระเบียงบ้านสัก2ต้นค่ะ เอาสีขาวนะคะ แล้วก็สีรู้สึกจะมีสีแดงด้วยนะคะ คุณผู้ชม สวยไหมคะ ค่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นไม้แขวนนะคะ ที่พี่หนิงแขวนไว้ตรงระเบียงบ้านนะคะ นี่ก็เป็นดอกโคมญี่ปุ่นค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ออกดอกเยอะมากๆเลยนะคะ เริ่มบานค่ะ แล้วก็ดอกสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ แล้วก็ได้เก็บไว้ด้วยนะคะ เก็บเป็นวิดีโอไว้ดูนะคะ ว่าแต่ละปีเนี่ยเราก็จะมีดอกไม้กระถางแขวนเนี่ยแต่ละปีก็ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ คุณผู้ชมดูสิคะออกดอก สวยมากเลยนะคะ ออกดอกเยอะมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ เยอะเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกประเภท พิทูเนียอะไรพวกนี้นะคะ พี่หนิงก็จะชอบนะคะ ซื้อมาแขวนไว้ที่ระเบียงบ้านนะคะ ก็จะมีหลายๆพันธุ์นะคะ แตกต่างกันออกไปนะคะเพื่อนๆนะคะ พี่หนิงเป็นคนชอบดอกไม้นะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ระเบียงบ้านนะคะเพื่อนๆ อากาศดีมากค่ะวันนี้ค่ะ มีหลายกระถางเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ พี่หนิงแขวนไว้ที่นี่ประมาณ4กระถางนะคะ สวยมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะ พี่หนิงเป็นคนที่ชอบดอกไม้นะคะ ชอบดอกไม้ค่ะ นี่คือกระถางแขวนพี่หนิงทั้งหมดที่อยู่ระเบียงบ้านนะคะ มีด้วยกัน4กระถางค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ แต่ที่พี่หนิงชอบที่สุดก็คือโคมญี่ปุ่นนะคะ พี่หนิงชอบ ดอกโคมญี่ปุ่นมากๆค่ะ ตัวนี้พี่ต้นไม้พอดอกไม้พวกนี้ดูแลง่ายนะคะ เพื่อนๆดูแลง่ายมากๆนะพี่หนิงชอบมากเลยคือตัวนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะ ชมดอกไม้นะคะ ในนอกบ้านแล้วก็มาดูภายในบ้านแล้วก็ดูที่ระเบียงบ้านด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ พี่หนิงก็อยู่แบบนี้แบบเพลินๆสบายๆอยู่คนเดียวช่วงกลางวันก็ดูแลบ้านดูแล รดน้ำดอกไม้อะไรพวกนี้ค่ะ ง่ายๆสบายๆชีวิตเรียบง่ายของพี่หนิงค่ะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะ เพราะตอนนี้พี่หนิงอยู่ด้านนอกแล้วก็เพื่อนบ้านด้านหลังเนี่ยเขาก็รู้สึกจะ ทำความสะอาดนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมโปรดนะคะ คุณผู้ชมที่พี่หนิงชอบมากๆเลยเป็นมุม ริมหน้าต่างของพี่หนิงค่ะ พี่หนิงก็จะปลูกดอกไม้นะคะ ก็จะมีกระถางดอกไม้นิดๆหน่อยๆนะคะ พอเพิ่มความสดชื่นนะคะ ไว้ในตัวบ้านนะคะ ก็สวยๆนะคะ ก็ชอบดอกไม้แล้วก็ชอบมานั่งดื่มกาแฟค่ะ แล้วก็ดูดอกไม้นี่ก็เป็นดอกไฮเดรนเจียนะคะท่านผู้ชมนะคะ สีม่วงค่ะ สีม่วงอมฟ้าๆนะคะ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น สีเขียวนะคะไฮเดรนเจียสีเขียวค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ พี่หนิงชอบนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ก็เป็นไฮเดรนเจียสีชมพูค่ะ ดอกนี้ยิ่งสวยค่ะ พันธุ์นี้สวยมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม พี่หนิงชอบไฮเดรนเจีย เพราะว่าเขาสวยนานแล้วก็สวยทนค่ะ ทนอยู่ประมาณหลายนานเลยทีเดียวค่ะ กว่าเขาจะร่วงนะคะ คุณผู้ชมหมดซัมเมอร์เลยค่ะ น่าปลูกไหมคะท่านผู้ชมคะชอบไหมคะ นี่ก็เป็นลิลลี่นะคะ ลิลลี่อีกพันหนึ่งค่ะ พี่อรีก็มีข้างนอกบ้านเยอะเลยนะคะ ลิลลี่ตอนนี้ก็กำลังแตกหน่อแทงหน่อออกมายังไม่บานนะคะ คุณผู้ชม พี่หนิงก็ปลูกไว้ในบ้านแต่ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าพี่หนิงเป็นคนที่แพ้เกสรลิลลี่นะคะ จับไม่ได้เลยนะคะ แต่ชอบ ถึงเราจะไม่ถูกกับเขาไม่ถูกกับเกสรนะคะ แต่พี่หนิงชอบความสวยงามของดอกเขาอะค่ะ ช่อดอกเขาสวย พี่หนิงก็จะซื้อมาทุกๆปีเลยค่ะ คุณผู้ชมข้างในบ้านเนี่ยจะต้องมีนะคะ จะต้องมีดอกลิลลี่นะคะ กับดอกไฮเดรนเจียนี่ประจำเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นกุหลาบหินทั่วไปค่ะเพื่อนๆ แต่สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็เป็น ดอกอะไรนะ ดอกหน้าวัวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ พี่ก็จำไม่ได้แล้วเนาะ โอ้ยนี่ต้องตัดทิ้งแล้วเนาะเนี่ย รู้สึกจะไม่สวยแล้วนะคะ เหมือนจะเป็นโรคเนาะ สวยมากเลยดอกไฮเดรนเจียค่ะ นี่ก็เป็นนะคะ ดอกไม้นะคะที่พี่หนิงมีไว้ในบ้านนะคะ ช่วงสปริงค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ก็เลยพาเพื่อนๆ ดูดอกไม้ของอรวีค่ะ ไว้ดอกไม้ด้านนอกนะคะ เขาบานเมื่อไหร่แล้วก็จะถ่ายทำวิดีโอให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอค่ะ นี่ก็เป็นพลูด่างค่ะเพื่อนๆ พลูด่างนี่ก็ปลูกนานหลายปีแล้วนะคะ พอยาวหน่อยพี่หนิงก็ตัดนะคะ ตัดเด็ดยอดเขามาแล้วพี่หนิงก็เอาไป แช่นะคะ แช่น้ำให้เขาเกิดรากนะคะ นี่ก็เป็น เขา ตัวสัญลักษณ์นะคะของอาริโซนานะคะ ในช่วงที่เราไปเต้นรำที่อาริโซนานะคะ ทางสมาคมเขาก็ให้เป็นที่ระลึกมานะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆนะคะ นี่ก็เป็นนะคะภายในห้อง ที่พี่หนิงชอบมานั่งกินกาแฟนะคะ มุมเล็กๆของพี่หนิงนะคะท่านผู้ชมสังเกตไหมคะว่าพี่หนิงทำกรอบรูปเดี๋ยวตรงนี้พี่หนิงชอบเพราะอะไรคะเพราะเขาเหมือนพี่หนิงความรู้สึกว่าเขาเหมือนลายผ้าขาวม้าบ้านเราค่ะ พี่หนิงก็เลยซื้อมาแขวนนะคะ <laughs> เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆพี่หนิงนี่ก็เป็นแต่ว่านี่เป็นดอกไม้ต้นไม้ พลาสติกนะคะ คุณผู้ชมพี่หนิงเป็นคนชอบนะคะ ตัวนี้ก็เป็นต้นไม้พลาสติกเหมือนกันนะคะ ไว้คนละมุมนะคะ ก็มีพลาสติกบ้างมีของจริงบ้างเนาะปะปนกันไปนะคะเพื่อนๆนะคะเนี่ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งมุมโปรดของพี่หนิงนะคะ ในบ้านค่ะคุณผู้ชม สวยไหมคะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชม พี่หนิงพาเพื่อนๆนะคะ ชมดอกไม้ที่พี่หนิงปลูกไว้ทั้งหน้าบ้านแล้วก็ ที่ระเบียงบ้านแล้วก็พาชมด้านในบ้านด้วยนะคะ เพื่อนๆเป็นไงบ้างคะชอบไหมคะพี่หนิงเป็นคนที่ชอบปลูกดอกไม้ค่ะ เพราะว่าบริเวณบ้านของพี่หนิงอย่างที่เคยบอกท่านผู้ชมไปแล้วว่าบริเวณบ้านของพี่หนิงเนี่ยไม่ค่อยจะมีแดด มันก็เลยเหมาะที่จะปลูกดอกไม้หรือว่าดูแลดอกไม้นะคะพี่หนิงก็จะปลูกดอกไม้นี่รอบบ้านเลยนะคะ ข้างนอกก็จะมีพวกกุหลาบเยอะแยะเลย มีพีโอนีนะคะ มีดอกลิลลี่ ดอกคาร์ดิโอลัสนะคะ พันธุ์ต่างๆ ตอนนี้ก็เขากำลังเพิ่งจะแตกหน่อแล้วก็แตกยอดแตกใบออกนะคะ เอาไว้เขาออกดอกเมื่อไหร่นะคะ มีดอกสวยงามเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่หนิงจะถ่ายทำให้ดูเลยนะคะ ก็มีออกมีพันมีหลายพันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมนะคะพี่หนิงต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เพื่อนๆนะคะท่านผู้ชมมาเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็เข้ามาดูคลิปวิดีโอของ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกา ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมวิดีโอค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคุณผู้ชมขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ